ราคาทองคำเองเนี่ยเหวี่ยงมากเลยนะคะ ก็คือตอนลงเนี่ยก็ลงเร็วมากตอนขึ้น่ก็ขึ้นเร็วมาก
ใช
คือทุกอย่างเกิดขึ้นในระยะเวลาอยู่แค่ประมาณอาทิตย์กว่าๆเท่านั้นเองนะคะ ของราคาทองคำที่ขึ้นลงประมาณลง
ค่ะ
2,000 บาทขึ้น 1,000 บาทเนี่ยค่ะ ค่ะ
แต่เชื่อแน่ว่า5คำถามที่ฝากดิฉันไว้นะ
น่าจะตรงใจหลายๆคนเนาะคุณกาญจนา
รอฟังอยู่ โอ้เพราะดิฉันส่งเมลแล้วรอฟังในรายการแล้วกันนะคะ
ค่ะ
คุณมิตรนะคะบอกว่าในพอร์ตของผมเนี่ยมีการลงทุนในทองคำประมาณ 20% ไม่ทราบว่าอันนี้กระจายแล้วนะคุณมิตรนี่ทำตามสูตรแล้วนะคุณจิติมา
ค่ะ
ไม่ทราบว่าถ้าดูสถานการณ์หลังจากนี้ไปแล้วควรจะลดสัดส่วนของทองคำเหลือ 5% ดีหรือเปล่า ผมฟังนักวิเคราะห์หลายคนพูดคล้ายกันว่าเหมือนจะเป็นขาลงอย่างแท้จริงแล้วเชิญค่ะ
อ๋อใช่
ค่ะ คือราคาทองคำเนี่ยนะคะพอรอบเนี้ยลงมาหลุดเอาเป็นราคาทองต่างประเทศแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะ ถ้าใครจะเข้ามาลงทุนทองคำนอกจากจะต้องดูปัจจัยราคาทองต่างประเทศแล้วนะคะ ค่าเงินบาทนี่ก็สำคัญเหมือนกันค่ะ เพราะว่าค่าเงินบาทก็ผันผวนไม่แพ้กันยิ่งทำให้ราคาทองในประเทศเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นลงเร็วมาก แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนบางคนที่ซื้อทองไปรู้สึกว่าทำไมทองมันลงเร็วขนาดนี้ ก็เป็นเพราะว่าค่าเงินบาทด้วยเหมือนกันค่ะ เป็นปัจจัยอีกส่วนหนึ่งเลยอย่างตอนนี้เนี่ยค่ะถ้าเราดู 100% ของการลงของราคาทองในประเทศ 50% มาจากค่าเงินบาทนะคะ อีก 50% เนี่ยมาจากราคาทองโลก
ค่ะ
ถ้าเป็นนักลงทุนทองโลกเองอาจจะรู้สึกว่า
อืม
มันลงแต่ว่าความรู้สึกว่าลงแรงๆลงมากๆอาจจะยังไม่เท่ากับการลงทุนทองคำในบ้านเรานะคะนั่นก็เป็นเพราะว่ามีปัจจัยในเรื่องของค่าเงินบาทเข้ามา อย่างในกรณีของคุณวิทย์เองนะคะที่ถามว่าควรจะลดสัดส่วนในการลงทุนทองคำหรือเปล่าจาก 20% เนี่ยคือมองว่าปีนี้นะคะตัวราคาทองคำเองถือว่าเป็นขาลงแล้วนะคะเพราะว่าหลุดแนว 1,530 เหรียญมาเนี่ยหลังจากนี้คือถึงแม้ว่าเราจะเห็นคือร่วงมา 2,000 เด้งขึ้นมา 1,100 แต่ไม่ได้แปลว่าหลังจากที่เด้งขึ้นมา 1,000 บาทต่อบาทเนี่ยแล้วมันจะขึ้นไปเลยคือโอกาสในการลงของตัวราคาทองยังมีอยู่นะคะเพราะว่า ก็ยังมีพวกกองทุนต่างๆที่ยังทยอยขายออกมาอยู่ดังนั้นก็แนะนำค่ะว่าถ้าจะลดสัดส่วนของพอร์ตก็ทำได้ค่ะก็อาจจะลงมาอยู่ที่สักประมาณ 10% ได้นะเพราะว่า คือยังไงก็ตามก็ยังเป็นในเรื่องของการกระจายความเสี่ยงของการลงทุนด้วยนะคะแล้วก็แต่อย่างอีกตัวหนึ่งก็คือว่าอยากจะแนะนำค่ะว่าหลายท่านเนี่ยค่ะก็อาจจะสามารถคืออย่างเป็นบางจังหวะอย่างเงี้ยค่ะก็คือว่าพอมี 10% เองบางจังหวะอาจจะเป็นจังหวะในการขายแล้วก็การย่อลงมาก็เป็นการช้อนซื้อกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นการที่จะทำให้ต้นทุนในพอร์ตปรับตัวลดลงก็สามารถทำวิธีนี้ได้ค่ะ
อืมค่ะ
หรือว่าลดสัดส่วนดีไหมคะ
ลดไหมสักนิดหนึ่งสัก10%หรือ10%อะไรแบบนี้ไหมคุณมนคะจาก 20
ค่ะก็มนว่าเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะคะของการจัดพอร์ตเนี่ยค่ะก็คือทุกๆปีอาจจะมาดูกันแล้วค่ะว่าปีนี้เรามองว่าสินทรัพย์แต่ละตัวที่เราถือในมือเนี่ยค่ะแต่ละตัวตัวไหนให้ผลตอบแทนเท่าไหร่บ้างแล้วก็ขยับสัดส่วนของสินทรัพย์ตัวนั้นในแต่ละรอบค่ะ
ค่ะ อ่า
นะคะคุณอรุณีบอกว่า เดี๋ยวฟังคำถามเสร็จนะคุณจิติมาดิฉันเกือบส่งอีเมลตอบกลับไปว่าให้มาสมัครเป็นนักข่าวอ่ะ <laughs> พี่เป็นคนหนึ่งที่ติดตามเรื่องทองพอสมควรอันนี้ถามแบบนักข่าวเลยนะอยากรู้เหตุผลหลักๆที่ทำให้ตอนนี้เนี่ยทองตกลงอย่างหนักค่ะว่าน้ำหนักส่วนใหญ่นั้นเกิดจากอะไรและยังมีตัวแปรอะไรอีกบ้างที่พอจะทำให้ทองกลับไปยืนในราคาสูงๆเหมือนที่ผ่านมาได้อันนี้ถามข่าวถาม
อืม
เชิญค่ะ
คือมองว่ามันเอาเป็นว่าในช่วงสั้นๆที่ผ่านมาค่ะคือตัวราคาทองคำเองนะคะก็คือปรับตัวลดลงมาค่อนข้าง แรงมากนะคะก็คือว่าอยาก จะขอย้อนกลับไปให้ฟังถึงช่วงสาเหตุของการที่ราคาทองคำเนี่ย แค่ช่วงก่อนช่วงสงกรานต์นะคะที่ลงมาเกือบประมาณ 20% ได้ภายในระยะเวลาแค่2วันนะคะคือตัวหลักๆเลยตอนนั้นเนี่ยมันมีปัจจัยทั้งหมดอยู่ประมาณ3ปัจจัยรวมกันนะคะปัจจัยแรกเนี่ยถ้าเราสังเกตดูช่วงตั้งแต่ต้นปีที่เราคุยกันมาเรื่อยๆใช่ไหมคะว่าตัวราคาทองเองเนี่ยก็จะมีตัวกองทุนออกมาบ้างนะคะที่มีการขายออกมาก็คือมีพูดกันตั้งแต่ต้นปีใช่ไหมคะว่าเราได้เห็นลักษณะการขายทยอยออกมาแต่ว่าปริมาณไม่มากอันนี้คือเป็นสัญญาณตัวหนึ่งนะคะที่
ค่ะ
เห็นว่าเริ่มมีการโยกย้ายพอร์ตของการลงทุนบ้างแต่ไม่ใช่ข่าวใหญ่นะคะก็คืออันนี้ก็ยังไม่คือเหมือนเป็นสัญญาณมากกว่านะคะ
อืม
ส่วนข่าวที่2เนี่ยก็คือมีกรณีในของไซปรัสเองนะคะที่
ที่ข่าวออกมา
ประธานธนาคารกลางยุโรปออกมาพูดว่า ควรจะ ให้ไซปรัสเนี่ยขายทองออกมาใช้หนี้แต่จริงๆทองของไซปรัสน้อยนะคะแต่ว่านักลงทุนก็กลัวว่าถ้าไซปรัสขายแล้วประเทศอื่นๆล่ะกรีซอิตาลีสเปนโปรตุเกสพวกนี้มีทองกันเต็มไปหมดเลย